องค์ที่วังพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ค่ะ
สวากขาโตภควตาธัมโม
ตอนนี้นะคะจะเป็น
ธัมมังนัมสสามิ
พิธีการ ไหว้พระยามเช้านะคะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามารถ ร่วมสวดมนต์ไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะคะในตอนนี้นะคะ
สังฆังนะมามิ ต่อไปจะรัตนาศีล มยังพันเต
ยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณถายะ
สุสุมคณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มยังพันเต
มยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณถายะ
สุสุมคณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มยังพันเต
มยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณถายะ
สุวิสุมคณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ขณะนี้นะคะเป็นการสวดพระพุทธมนต์นะคะทุกคนสามารถ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมสวดไปกับหลวงพ่อได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นพิธีบวงสรวงองค์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ ที่วังพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์นะคะ ประจำปีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิติตัง
สรณัง
อามะพันเต
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย อารัธนาพระปริวิปติปติ
วิปติปติ
สหายะ
หายะ
สัพพสัมปติ สิทธิยา
ยา
สัพพทุกขา วินาสายะ
สายะ
ปริตัง
ปริตัง
ดูธรรมังคลัง วิปติปติ
วิปติปติ
อาหายะ
อาหายะ
สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตังบลูธรรมังคลัง วิปติปติ
วิปติปติ
อาหายะ
อาหายะ
สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาสายะ ปริตังบลูธรรมังคลัง
ทิตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตติตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขระเทจันทรีเทวิมาเน ทิเตระเทชกาเมจรุวนะกาเนเกหะวานุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาจละวิตเม ยะขะคันธปนาคา ทิสันตาสัมติยังมุนิวรวัจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมะสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมะสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมะสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
กรณังคาถามิธัมมังกรณังคาถามิสังฆังกรณังคาถามิทุติยัมปิพุทธังกรณังคาถามิทุติยัมปิธัมมังกรณังคาถามิทุติยัมปิสังฆังกรณังคาถามิตติยัมปิ ตังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทเท
อัตเวสัญจ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการสวดพระพุทธมนต์นะคะ แล้วก็เป็นวันที่มีพิธีการบวงสรวงองค์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ประจำปีนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้สามารถร่วมสวดและก็ร่วมตั้งจิตพร้อมๆกันกับทุกๆท่านที่อยู่ณวังพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ได้เลยค่ะ ในช่วงเช้าและในช่วงเที่ยงๆนะคะ จะเป็นกิจทางสงฆ์ค่ะ ส่วนตอนบ่ายนะคะ จะเป็นพิธีการบวงสรวงขององค์พญานาคาธิบดีนะคะ ท่านใดที่อยากจะดูพิธีการบวงสรวง สามารถดูได้หลังจากช่วงเป็นช่วงบ่ายๆได้ค่ะ ส่วนตอนนี้จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะคะ
ทะเลนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาเทวะเยอเนกาอันตรายปินาสังวเสมโตสัมโพเทนะวุนาตเตอาจารย์ตหะเกวิสติตตหะ นะมามิริสา เอตังกัมมัจจสังกัจจนาทะเลนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาตเวอุเปตเวอเนกา อะไรยาปิวินาศตุเต
นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโนนะโมโอธรรมะ ตตวะ ตเสวะเตนะมะมานังตัสสะติสุตติละอิติวะนะโมโอมะยานะ นะโมโอมะตาติตัสสะตังธรรมะตุนะยังปินะโมคารังปะภาเวนะวิคาจันตุปัตตวานะโมคารังตุภาเวนะตุวะติโสตุปะคารัง การังตเตเตนะวิธิมิโห มิเตสวะ
อเสวนา
จะปาลานาปฏิลานาเสวนาปุราจมุนยานาเอตัมมะระโตตตัง โตปะเทสวะ ยัมปะเท ตะโกตะวะ นะ มังคลัง มังตังกัญญัญจะเทมันจะวินโยจัตุปิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง นาวิตุปัฏฐานังพุทธทาราชตังขวนา ราชกัมมังกาเอตัมมังคลมุตตมังอานันจะธรรมจริยาจยาตตานังยะสังฆวะนมาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาสติวิยติปาปามาจมานาจะสัญญโมอาภมาโยจะธัมเมตุเอตัมมังคลมุตตมังอาทโมจะนิวาโตจะตันโตทิยกตัญญตาคาเอตธัมมังตวนังเอตัมมังคลมุตตมังวันเตตโสวัจจตาสมนานันตัสนังเอตธัมมังสาปัจจาเอตัมมังคลมุตตมังสโพจะพระมจริยัญจาริยสัจจานังทัสนังนิพพานัสสะสิกิริยาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกตังเมอิติตังยาสรตังอริยโสภังวินัสสังเอมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกัตตวานังสัพพะสัมมโนทิตาสัพพังสโสติกัจจันติตันเตตัมมังคลมุตตมันติ
ยังกินติวิ
ตังมิตวารุรังวาสาเกสุวายังรัตนังมณีตังระโนสมังนานิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะตาเตนะสุวัติโหตุยังวิราคังอมตังมณีตังยะตาตถาตาสยมุนีสมาอิโนนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิติตังวิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะตาเตนะสุวัติโหตุยังพุทธเตโสปริวัณณหิสุจิสมาธิมานาคติตัญญมาสมาธินาเตนะสัมมเนจติธรรมวิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะตาเตนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาตตะสังฆาตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตาตินายานุกตาตา
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นพิธีการสวดพระพุทธมนต์นะคะ ในพิธี บวงสรวงองค์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ประจำปีค่ะ ทุกท่านที่รับชมอยู่สามารถตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็รับฟังบทสวดไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
มิเท
ติมาตามตังวิกายตังกาสุขาติปุติพุทธมานาอิธัมมิสังเกรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขีนังปุราณังนวังนาทิสัมภวังทิยังสติกายติเกภวังวิเทพีนะเกจาอรุณิกันตาทิมาติปิรายนายัมมติโมอิทังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโห ตุ เมตัญญสัมปโลตัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโตยติยัญญาสัมภาทังอเวรังอสัมภาทังเยจังยตังวิสินโนวาทยานโนวายาวตัสวิกตเมโตเอตังตติงอเกทยธัมมเมตังวิหารังอิทังอาเทเตยาตุปกามติยวาตังตเตนะสัมพันโลกาเมตุยเปตังนาอิตาลุกะปะเตยังปุระเยติ ติอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาโนตานิติเรนะปานิอริวิติกาสตมติโหนานาติสัมโภโพธิกากตาเมราคาตาเมปริกาปริกมันตุโหตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติกาตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอัตตานิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทินังโกวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโยยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังพุทธเถระโลกา ติ อาภาหุงกาธรรมปิเตมิตตาวุตังตังปิเมกรังกุริตโกระเสนะมารังทานาติธรรมวิริยาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยจิตตาปรังติงกัวนัมมนาลวะกมะกมะขัตยาสังขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานินาลากิเลงกัจจวรามติมันตโพตังทาวากิจากรรมตเทวสุธารุนันตังเมตังมุเสสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิอุเกตปะธรรมติอาตลุธารุนันตังทาวันติโยจนะมะทังทุริมาลวันตังอิติปิตังทัตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานาคาตมุตรังอิวะคัมพินิยติจายทุตวัจนาจนะอายมาเจตันเตนะโสภวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิกจังวิหายมติสังจักวาลเอโตมาทาวิโรปิตมังอริยันตพุทธังปัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธปังวิพุทธามเหเตโมเตระเถระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิตุมะเมระวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิโลกาติติพุทธเกนะตุตนะตังพระมังวิสุทธิจุติเมติปะคาวิธานังญาณาคเทนะวิธินาวิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาหะกาทายโยวาจโนทินาทิเนสะเตมะกันเต
ตอนนี้นะคะเป็นวิธีการสวดพุทธมนต์นะคะ ในวันบวงสรวงองค์พญานาคาธิบดี9พระองค์นะคะ ท่านใดที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถ ตั้งจิตแล้วก็รับฟังบทสวดจากหลวงพ่อได้เลยนะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับพิธีทางสงฆ์ค่ะ และตอนบ่ายเนี่ย จะเป็นพิธีการบวงสรวงองค์พญานาคาธิบดีนะคะ
เนนะวะตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสัพยานังนันทิวัสโนเอวัง
ช่องทางการไลฟ์สดนะคะ จะมีใน Facebook ของอาจารย์บิ๊กนะคะ สามารถรับชมได้ทางนั้นค่ะ
สีเทพะวิโภคะเรอภิเทเทสัพพพุทธานังสังฆังโตมโมตติสุนัขขัตังสุมังคลังสุภาคานังสุติตังสุขโนสุมังโตจตุเยกังพระมจาริสุปะทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปริทิเทปทากินาปทากินานิสัพพวานะมังนาเต ปทากิเน สเมพุทธาปรัมปะทังเจตานังจยังพลังอรหันตานังจเตเทนะรังนามิสัพพะโส ภวตุสัพพมังคลานังสุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัตตาตัวนิภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัตตาตัวนิภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตา
ตอนนี้นะคะเป็นพิธีสวดพุทธมนต์ค่ะ เนื่องในโอกาสบวงสรวงวังพญานาคาธิบดี9พระองค์นะคะ ที่วังพญานาคาธิบดี9พระองค์ค่ะ เนื่องจากในตอนนี้นะคะ ทาง YouTube เนี่ยอาจจะมีการตัดไปกระทันหันนะคะ เนื่องจากแบตเตอรี่ที่ไม่เพียง พอนะคะ ไปรับชมต่อทางด้านใน Facebook ได้นะคะ พิธีต่อไปนะคะ จะเป็นการเบิกเนตรพระพุทธาธิบดีเศรษฐีธรรมนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ สามารถไปรับชมได้ทาง Facebook ต่อนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ